สวัสดีครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้ผมนะครับบ่าวที่นะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่วัด เทพชัยมงคลนะครับ หรือว่าวัดบ้านขยองนะครับเนาะ นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่นะครับที่ มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของพี่น้องเฮาที่เอามาขอโชคขอลาภนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ กะสิพาพี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ นะครับ บรรยากาศของ วัดเพิ่นนะครับ ก็จะมี เรือนะครับ เรือล่มนะครับที่ ขึ้นนะครับ ชื่อของเพิ่นนะครับ นะครับ เรือสองลำนะครับที่มีประวัติ ซึ่งผมเคยนำลงนะครับคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ นะครับ กะพี่น้องนะครับหลายๆ ท่านก็คือสิฮู้เนาะ นะครับ ในเรื่องของความ ศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ บอกเลขบอกหวยนะครับ มาถืกหลายงวดแล้วเนาะ นะครับ ช่วงนี้นะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นก่อนนะครับ นะครับ อันนี้เรือนะครับ นะครับ เรือ สองลำนะครับพี่น้องนะครับ อีกลำตัวนี้เป็น ลำน้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศแล้วนะครับ ก็สิพาพี่น้องนะครับได้มา ลองๆ นะครับ ส่องหาเลขเนาะ ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศของ สถานที่เพิ่นก่อนนะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เรือก็สิสภาพเพิ่นก็สิยัง สมบูรณ์พอสมควรนะครับพี่น้องนะครับ ประวัติเพิ่นจั่งใดก็ หลายช่องนะครับ เพิ่นก็ได้เอาออกแล้วนะครับ ไม้พาย ก็สิมานำเฮือเพิ่นบ่ นะครับ บ่มั่นใจนะครับ หลายท่านก็ถืก มาส่องในไม้พายก็เห็นเลขแล้วเนาะนะครับ อันนี้ก็เบิ่ง บรรยากาศรอบๆ เพิ่นก่อนนะครับ ครับ มาฮอดมาถึงนะครับ เพิ่นก็จะมีนะครับ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มีหมาก มีพลูพร้อมนะครับ มีน้ำหวานนะครับ ไว้ก็จะเป็นของเซ่นไหว้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
ของเซ่นไหว้เพิ่นนะครับ ไว้บริการพี่บริการน้องนะครับ มาฮอดแล้วก็ต้องทำความเคารพสถานที่เพิ่นนะครับ ชุดหนึ่งนี่เพิ่นให้บูชาเท่าไหร่เนาะครับ
ชุดหนึ่ง 39 บาทจ้ะ
39 บาทเนาะ จ้ะ นะครับ เอาชุดหนึ่งนะครับ ผมสิได้ บอกนะครับ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะครับ
พี่กง
นะครับ เฮ็ดหยังก็ต้องบอกกล่าวสถานที่เจ้าของที่เพิ่นก่อน นะครับ เดี๋ยวสิ เลขสิบ่เห็นเลขเนาะ นะครับ พี่น้อง นะครับ เอามื้อนี้นะครับ นอกจากสิมาแล้วนะครับ มาพ้อนะครับ เจ้าของช่องนะครับ ช่องหยังก็
ช่องมณี Channel
มณี Channel นะครับ เจ้าของช่องนะครับ อยู่นี่นะครับ มาพ้อนะครับ สองช่องนะครับ พี่น้อง อยู่นี่เนาะ
ช่องละออง
นะครับ
Channel นำ
อันไหนก็
ละออง Channel
ละออง Channel นะครับ พุ่นนะครับ นอน โอ้ ม่วนคัก <laughs> นะครับ เจ้าของช่องนะครับ อยู่ไอ้วัดนะครับ เพิ่นถ้าต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเฮาเนาะนะครับ นะครับ ผู้ใด ติดตามทั้งมณีกับละอองเนาะ ก็ซอยติดตามช่องของ บ่าวธีนำแน่นะครับ <laughs> กลายเป็นคนมีชื่อมีเสียงไปแล้วล่ะครับ สองช่องเพิ่น <laughs> นะครับ ไอ้ทางนี้เพิ่นมักน้ำแดงบ่ครับ หรือจั่งใด หรือ
จ้า แล้วแต่มักจ้ะ อันใดก็ได้จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ น้ำส้มก็ได้ แล้วแต่ผู้มัน
แล้วแต่ผู้สิเอาเนาะ
จ้า จ้า
แต่ว่าทางไอ้นี่เพิ่น แล้วเอาน้ำหยังก็ได้ว่าซั่นเถาะ
จ้า
นะครับ ผมก็สิเฮ็ดตามขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
นะครับ บอกเจ้าของสถานที่เพิ่นนะครับ มีหลอดน้ำเนาะ
จ้า มี
นะครับ เอาไปหม่องไหนเนาะครับ
นี่ทางนี้จ้ะ ตามพี่กงไปเลยจ้ะ
ครับ ครับ
ตามพี่กงไป
นะครับ อันมาผู้เดียวนะครับ พี่น้องก็สิยากเติบเนาะ <laughs> บ่มีไผถ่ายให้นะครับ ก็สิเอาแนวนี้แหละครับ นะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ เอาเพิ่นนี่แหละครับ ได้ออกไป <laughs> นะครับ มื้อนี้เพิ่นก็อยู่ในวัดเฮาอยู่นะครับ ถ้าต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเฮาอยู่นะครับ นะครับ เฮ็ด
ถ่ายให้ได้บ่จ้ะนะ อันไหนเดี๋ยวถ่ายให้ ให้อ้ายเป็นผู้ไหว้
บ่เป็นหยัง ก็ธรรมดานี่เนาะ นะครับ ก็ น้ำก็ต้องเปิดนะครับ พี่น้องเนาะ นะครับ สั่นแน่เด้อพี่น้อง นะครับ นะครับ สาธุนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ปกปักรักษาอยู่แถวนี้นะครับ เอามื้อนี้บ่าวธีนะครับ ได้มานะครับ ขออนุญาตนะครับ ได้ถ่ายทำนะครับ คลิปนะครับ แล้วก็มาขอเลขนะครับ ก็ให้โชคให้หมานแหน่เด้อนะครับ เลขก็ให้ ปรากฏให้เห็นนะครับ เพื่อ พี่น้องเฮานะครับ ที่ติดตามช่อง บ่าวธีอยู่นะครับ ที่ได้ มีโชคมีลาภนะครับ หมดหนี้หมดสินไปนำกันนะครับ นะครับ ครับหลังจากที่เฮานะครับได้ทำพิธีนะครับ ขอขมานะครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วเนาะนะครับเฮาก็สิมาเบิ่งนะครับว่า เลขนะครับ ที่อยู่ในเฮือนะครับ พี่น้องก็ ตอนนี้ผมบ่ทันได้รูปเนาะนะครับ พี่น้องก็ลองเบิ่งเอานะครับ อาจสิปรากฏให้พี่น้องเห็นอยู่นะครับก็ได้เนาะ นะครับ โศกไผหมานมันเด้อพี่น้องนะครับ นะครับ อันนี้ก็โอ้ กล้องอาจสิสั้นๆแน่เด้อพี่น้องนะครับ นะครับ ถ้าจังไดก็ให้ปรากฏให้เห็นเด้อนะครับ สามตัวตรงๆนี่นะครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มือก็สั้นๆแน่ได้นี่ ครับก็ส่วนมากนะครับ คนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ นะครับก็สิลูบน้ำไม้พายนะครับ แล้วก็หลายๆส่วนนะครับของเรือ นะครับ นะครับ งวดที่แล้วนะครับของ เพิ่นก็ให้ถืออยู่ได้พี่น้องนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับ มา ลูบเบิ่งอยู่ที่ไม้พายเนาะ
เอาที่ไหนมาเอาตะกร้าแปลงรถป้านี่ เป็นไปแบบเป็น
ไม้เพิ่นสิล่ม เบิ่งนำกันนะครับพี่น้องนะครับว่า เลขใดนะครับเนาะ ผมก็แนมบ่เห็น นะครับ เพื่อปรากฏให้พี่น้องนะครับ ผู้เขาเบิ่งคลิปนะครับได้ เห็นเนาะ นะครับก็รูปแล้วนะครับ ผมก็บ่เห็นเลขนะครับ พาพี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อพี่น้องนะครับตอนไหนตาดีเลยครับ เพื่อนอาจสิปรากฏให้พี่น้องเห็นเนาะ
แต่เปียกตัวสะอาดกันมันโอ้เจ็บไหม ถ่ายรูปแกนะ ส่งให้แม่มือเออแล้วแม่ไปส่งให้พ่อดู โอ้พี่เรือเอาไอ้ไหน
งวดที่แล้วนะครับไอ้ทั้ง สำลี Channel เนาะช่องละอองน้ำเนาะเพิ่นว่าออกอยู่ในเบอร์รองเท้านะครับ 38
จ้ารองเท้า38จ้ะจะมีเบอร์อยู่อีกค่ะ
คู่นี้บ่ครับ38นี่
ค่ะ
ไอ้คู่นี้เบอร์หยังครับนี่
38
38ทั้งคู่เลยบ่ ทั้งสองเลยบ่
เบอร์นี่จ้ะ ข้างหน้าไม่ได้ดูจ้ะ
ข้างหลังค่ะ 38ข้างหลัง
ไอ้เจ้านี่เบอร์
นี่ค่ะดูตรงนี้จ้ะเดี๋ยวหนูจะถอดให้ดูเนาะ จะมีเลขอยู่ในนี้นะคะ
บางคนก็เถียง98แล้วเฮาก็เถียง38เถียงกันออกล่างออก
เจ้าแม่คะ
ครับ
บนเด้อ
ขออนุญาตเจ้าแม่เด้อ
ขออนุญาตถอดอีกนะคะ
โอ้ไปลบอยู่คักเนาะ
นี่จะมีเบอร์อีกเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย38
ใส่
จ้ะ38
งวดเมื่อกี้38งวดนี้
จ้ะ งวดนี้ก็นี่ตัวนี้แหละ เนาะ
เป็นเลขหยังเนี่ย
ตรงนี้เป็น0แล้วก็6แล้วก็12จ้ะ
เป็นศูนย์
จ้ะ
เป็นตอนนั้นตัว KO มันถ้าเลขเป็นก็
โอ้
612
จ้ะ
แล้วก็ตัวถ่ายมันอย่างนะ
ก็ 01
บริษัท 001บ่ นะครับเต็มๆก็คือเอาเป็น612เนาะ
612
นะครับอาจจะบ่ชัดด้วยพี่น้องนะครับ6แต่ก็ชัดอยู่ได้ล่ะ612เนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับ38นะครับออกไปแล้วเนาะ
ออกไปแล้วดีไม่ดีก็มาตอนนี้แหละ
เหลือ 6อาจจะมา612เนาะงวดนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้า
เจ้าของช่องนะครับละออง Channel นะครับเพิ่นอยู่ประจำอยู่นี่เนาะ นะครับ612นะครับพี่น้องนะครับ ตัว <laughs> 3ตัวตรงๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ
หลังได้เจ้าแม่
เจ้าแม่นะครับให้ออกเด้องวดนี้เด้อ
เจ้าแม่ใจดีจ้ะเจ้าแม่ใจดี
<laughs> นะครับพ่อได้ ผู้ที่เขามานะครับก็สิได้หมดหนี้หมดสินไปนำกันร่ำรวยไปนำกันเนาะ
จ้า
นะครับมาสอบถามทางนี้เนาะ เพิ่นผู้เพิ่นอยู่นี่นะครับ อันเจ้าเก่าเจ้าเดิมผมล่ะครับ <laughs> อันก้อนหน้านี้มีเลขหยังดังๆเนี่ยเนาะผู้เพิ่นเข้ามาครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันยังบ่ทันไดเนาะ
แต่เลขตัวเองก็404นะคะ
04เลขตัวเองฝันหรือจะไหนครับ
ฝันค่ะ
ฝันอ๋อ นะครับเพิ่นได้
เลขที่ชอบที่รัก
04นะครับเนาะ
ที่สุด
04
04 75
เลขเจ๊กงจ้ะเจ๊กงพี่กงพี่กงคนดังค่ะ
เลขเจ๊กง เจ๊กงคนดังไปแล้วนะครับในYouTube นะครับหลายช่องนะครับลงไปแล้วนะครับงวดนี้ให้04กับ75เนาะนะครับโอเคครับผม นะครับฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับเลขเบอร์รองเท้านะครับเลขที่อยู่ในรองเท้านะครับกับ 612 นะครับ นะครับ แล้วก็เลขนะครับ เจ้าหน้าที่เฮานะครับ เพิ่นว่าเจ๊กงเนาะนะครับ ให้มา 04 กับ 75 นะครับ พี่น้องเนาะนะครับ สอง CHANNEL นะครับ นั่งสบายใจนะครับ ใต้ฮ่ม โอ้ นะครับ มื้อนี้กำลังสิหาคลิปอยู่พี่น้องนะครับ <laughs> ฝากนะครับพี่น้องนะครับ เข้าไปสองช่องแล้วนะครับ ก็ติดตามของบ่าวธีนำแน่เด้อนะครับ ครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมนะครับ เดินทางมากะไกลพอสมควรนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามานะครับ เบิ่งนะครับ ช่องของบ่าวธีนะครับ หนุ่มอีสานใต้เนาะนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ บ่าวธีนำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวธีเนาะนะครับ มีแฮงนะครับ ได้ออกหาคลิปนะครับ ออกหาเลขนะครับ กับพี่น้องเฮานะครับ เลขนะครับ ก็ตามที่ผมบอกนะครับ แต่เริ่มต้นเนาะ ก็เลขในรองเท้านะครับ ก็จะแม่น 612 นะครับ เลขของเจ๊กงนะครับ 04 กับ 75 นะครับ อันนี้ก็พี่น้องเฮาก็ใส่วิจารณญาณนะครับ ในการเลือกซื้อนะครับ ครับ ผมก็บ่าวธีนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของบ่าวธีนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ โชคดี โชคหมานสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ ให้ร่ำๆ รวยๆ นะครับ ถืกเลขนะครับ พอได้ปลดหนี้ปลดสินนำกันเนาะนะครับ ครับ คลิปนี้ผมนะครับ ก็ขออำลาพาจากพี่น้องนะครับ นะครับ ไว้โอกาสหน้าเนาะนะครับ ถืกเลขแล้วนะครับ สิมาถามข่าวนะครับ นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับ สู่หม่องสู่บ่อนนะครับ ก็สวัสดีครับผม